สวัสดีครับ มาเจาะลึกข้อมูลกันครับ วันนี้เราจะมาสำรวจตลาดหุ้นสหรัฐล่าสุดกันเอ่อเน้นไปที่ความเคลื่อนไหวของนักลงทุนรายใหญ่ ๆ นะครับ แล้วก็ดู Google กับเรื่อง เอ ไอ รวมถึงหุ้นชิปส์ด้วย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ คือเราจะอิงจากข้อมูล สิบสาม เอฟ ล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ บทวิเคราะห์ต่างๆ มาประกอบกันค่ะ
เป้าหมายก็คืออืมอยากจะสกัดสัญญาณ หรือดูว่าพวก Super Investor เขามองตลาดกันยังไงตอนนี้
ใช่ค่ะ มาดูกันว่าเขาปรับพอร์ตรับมือ เอ ไอ หรือโอกาสใหม่ๆ กันยังไงบ้างนะคะ
โอเค งั้นเริ่มที่กลุ่ม Super Investor เลย ภาพรวมนี้ดูเอ่อมีทั้งแบบลุยต่อแล้วก็ระวังตัวมากขึ้นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อย่าง Bill Ackman นี่ชัดเจนเลยว่ายังมั่นใจอยู่
เขาทำอะไรบ้างครับ
หลักๆ คือเข้าซื้อ Uber เยอะเลยค่ะ มองว่าราคายังดี มี Network Effect ที่แข็งแกร่งมาก
อ๋อ ยิ่งคนใช้เยอะยิ่งดี
ๆ ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมากคือเขาเปลี่ยนการถือหุ้น Nike เป็น Call Options แทน
โห อันนี้คือมองขึ้นแรงๆเลยสิครับ ครับครับ แล้วกลุ่มที่เน้นหุ้นคุณภาพล่ะครับ พวก เอ เค โอ Capital หรือ Valley Forge มีอะไรน่าสนใจไหมครับ
กลุ่มนี้ก็ยังเน้นบริษัทคุณภาพนะคะ แต่ก็มีการปรับเปลี่ยนบ้าง อย่าง เอ เค โอ Capital เนี่ยเขาซื้อ Flutter Entertainment ธุรกิจพนันออนไลน์ เกมกีฬา แล้วก็ Salesforce ค่ะ
Salesforce นี่ราคาลงมาเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ เขาคงมองว่าราคาลงมาน่าสนใจ แต่พื้นฐานยังดีอยู่ ส่วน Valley Forge เนี่ยเปลี่ยนแปลงน้อยมาก ซึ่งปกติก็ถือเป็นสัญญาณดีนะคะ
อืม แสดงว่ายังเชื่อมั่นในหุ้นเดิม
ค่ะ มีลด Intuit กับ FICO ไปนิดหน่อย อาจจะคืนเงินลูกค้าหรือลดหุ้นที่ราคาสูงขึ้นมาเยอะแล้ว โดยเฉพาะ Intuit ที่อาจจะมีเอ่อความกังวลเรื่องผลกระทบจาก เอ ไอ อยู่บ้าง
อ่า แสดงว่าเรื่อง เอ ไอ เริ่มมีผลกับการตัดสินใจแล้วจริง ๆ นะครับ อย่างคริสโฮนก็เห็นว่าลด Google ไปนิดหน่อย
เรื่อง เอ ไอ แต่หลักๆ เขาก็ยังเน้นลงทุนยาวๆ ในบริษัทดีๆ นะคะ
แล้ววอร์เรน บัฟเฟตต์ล่ะครับ ยังเหมือนเดิมไหม
ก็ซื้อขายน้อยมากค่ะ เน้นถือเงินสดเยอะ รอดูโอกาสดีๆ มากกว่าไม่รีบร้อนค่ะ
ส่วนไมเคิลเบอร์รี่นี่คงตามยากเหมือนเดิมนะครับ
ใช่เลยค่ะ พอร์ตเขาเปลี่ยนเร็วมากจริงๆ ข้อมูล สิบสาม เอฟ เนี่ยอาจจะไม่อัปเดตแล้วก็ได้ค่ะ ไม่ควรตามสไตล์เขาเลยค่ะ เสี่ยงสูง
ครับครับชัดเจนครับ งั้นขยับมาเรื่องใหญ่ที่คนสนใจมาก คือ Google กับ เอ ไอ นักลงทุนเขากังวลอะไรกันครับตอนนี้
หลักๆ ก็มีเอ่อสามเรื่องค่ะ หนึ่ง คือกลัว เอ ไอ อย่าง ChatGPT จะมาแย่งธุรกิจ Search เดิมไปไหม สอง คือต้นทุน เอ ไอ มันจะสูงไปหรือเปล่า แล้วก็ สาม คือ Google จะหาเงินจาก เอ ไอ มาทดแทนทันไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วทาง ซี อี โอ เขาว่ายังไงบ้างครับ ดูเหมือนจะมั่นใจอยู่นะ
ค่ะ เขาซุนดาพิชัยเขามองว่า เอ ไอ คือโอกาสที่จะขยายขอบเขตการใช้ข้อมูล ไม่ใช่แค่มาแทนที่ของเก่า เหมือนตอน mobile เข้ามา Google ก็ปรับตัวได้ ไม่ได้มองว่าเป็น Innovator's Dilemma หรือภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
เรื่องต้นทุนล่ะครับที่หลายคนห่วง
เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องน่ากังวลหลักเลยค่ะ คือ Google มีประสบการณ์บริหาร Infrastructure ใหญ่ ๆ อย่าง YouTube Cloud อยู่แล้ว ต้นทุนต่อ Query เนี่ยลดลงเรื่อย ๆ ด้วยซ้ำ ความท้าทายจริง ๆ อาจจะเป็นเรื่องความเร็วหรือ latency มากกว่าค่ะ
อ๋อครับ แล้วการสร้างรายได้จาก เอ ไอ ล่ะครับ พวก เอ ไอ Overviews ที่เริ่มใช้แล้วนี่เป็นยังไงบ้าง
พิชัยยืนยันเลยนะคะว่า เอ ไอ Overviews เนี่ยสร้างรายได้เทียบเท่า Search เดิมได้แล้ว แถมยังมีโอกาสโตได้อีกเยอะที่สำคัญคือ Google ลงทุนแบบครบวงจรหรือ Full Stack ตั้งแต่ชิปยันโมเดล เอ ไอ เองเลยทำให้คุมต้นทุนคุมคุณภาพได้ดีค่ะ
การลงทุน Full Stack แบบนี้ก็น่าจะส่งผลดีกับหุ้นกลุ่มชิปด้วยสิครับ ที่ร้อนแรงกันอยู่
ชิป โดยเฉพาะ NVIDIA เอ เอ็ม ดี ถึงจะมีเรื่องการแข่งขัน กฎระเบียบอย่างเรื่องส่งออกไปจีนมากวนใจบ้าง แต่demand การลงทุนใหญ่ๆ เช่นจากตะวันออกกลางก็ยังเยอะมากๆค่ะ
สรุปแล้วภาพรวมตลาดหุ้นสหรัฐตอนนี้ก็เหมือนนักลงทุนรายใหญ่ ๆกำลังปรับตัวกันอยู่ มีทั้งคนที่เลือกเดิมพันกับโอกาสชัดๆ อย่าง Ackman กับ Uber แล้วก็คนที่ระมัดระวังมากขึ้นโดยเฉพาะเรื่อง เอ ไอ แต่แกนหลักก็ยังอยู่ที่หุ้นคุณภาพดี
ใช่ค่ะ ส่วน Google เองก็ดูมั่นใจในการรับมือยุค เอ ไอ นะคะ ขณะที่กลุ่มชิปก็ยังได้ประโยชน์เต็มๆ จากเมกะเทรนด์นี้ไป
ประเด็นที่น่าคิดต่อจริง ๆ นะครับ คือในยุคที่ เอ ไอ มีบทบาทมากขึ้นเรื่อย ๆ แถมการค้าโลกก็เปลี่ยนไปอีก นิยามของหุ้นปลอดภัย หรือหุ้นเติบโตในตลาดสหรัฐมันมันกำลังเปลี่ยนไปหรือเปล่า
นั่นสิคะ แล้วนักลงทุนควรจะปรับมุมมองกันยังไง อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับอนาคตเลยค่ะ